การปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาเนี่ยต้องขอสดุดีทหารไทยที่สละชีพเพื่อชาติเนี่ยเมื่อวานนี้มีเสียชีวิตกันไปถึง 16 รายกันแล้ว
ค่ะ
นะคะรายล่าสุดนี้ก็คือเป็นแพทย์สนามรบด้วยนะคะถูกสะเก็ดระเบิดค่ะก็เสียชีวิตเป็นรายที่ 16 สิบเอก อภิสิทธิ์หรือหมอตีค่ะหมอตีสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16นายสิบพยาบาลประจำสนามรบถูกสะเก็ด BM21 ของกัมพูชาขณะออกปฏิบัติหน้าที่ภายในบังเกอร์พื้นที่ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมเป็นทหารนายที่ 16 ที่เสียชีวิตในการยิงปะทะรอบที่ 2 ภรรยาชื่อว่านางสาวระวีวรรณบุญนาคค่ะอายุ 44 ปีเดินทางมาที่บ้านเกิดของสามีที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็พูดคุยกับแม่สามีขอนำศพกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งเป็นบ้านที่เธออยู่กับสามีแล้วก็ลูกๆเธอเปิดเผยทั้งน้ำตานะคะบอกว่าเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมก่อนจะเกิดการยิงปะทะก็ได้พาลูกสาว 8 ขวบและลูกชาย 6 ขวบเดินทางไปหาสามีที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนไปกราบวันพ่อค่ะจากนั้นก็ได้ดื่มกาแฟกันลูกทั้งสองคนก็ไปนอนตักพ่อแล้วก็เหมือนหยอกล้อกันตามปกตินะคะสามีรักลูกทั้งสองคนมากๆค่ะอยากให้ลูกชายเป็นทหารสามีจะพูดให้ลูกฟังตลอดบอกพ่อภูมิใจมากที่เกิดมาเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่รักษาดินแดนถือว่าเป็นเกียรติของการเกิดมาเป็นชายชาติทหารจนเมื่อเวลา 9:20 น.สามียังส่งไลน์มาหาบอกว่าพ่อปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงและยังถามว่าเธอกินข้าวหรือยังแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้รับแจ้งว่าสามีเสียชีวิตแล้วค่ะ
วันเนี้ย 9:20แกทักมาบอกว่า ถามกินข้าวหรือยังพ่อปลอดภัยนะ ค่ะ9 โมงใช่ค่ะวันนี้ 9:20ที่ติดต่อกันล่าสุด แกก็ยังบอกว่าแกปลอดภัยดี ตอนนี้ ที่คิดอะไรไม่ออก ยังเหมือนกับ ยังไม่รู้อะไรเลยค่ะว่าจะยังไงต่อ ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ ตัวเองให้เต็มที่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับ พี่ตี
บอกว่าไม่ต้องห่วง ขอให้หลับให้สบาย ไม่ต้องห่วง พี่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ขอแสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ
มากๆเลยนะคะ
บีบหัวใจจังเลยนะ
ค่ะภรรยาของหมอตียังฝากตามหาเจ้าไทเกอร์ด้วยค่ะเจ้าไทเกอร์นี่เป็นสุนัขที่สามีเลี้ยงเอาไว้นาน 8 เดือนที่ฐานปฏิบัติการค่ะทุกครั้งเวลากลับมาบ้านเนี่ยจะพามันกลับมาด้วยทุกครั้งทีนี้เมื่อสามีจากไปแล้วอยากได้เจ้าไทเกอร์มาอุปการะนะคะเพราะว่าสามีรักสุนัขตัวนี้มากค่ะ ขณะที่พุทธสถานมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรประสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีทหารกองเกียรติยศข้าราชการประกอบพิธีเคารพศพถวายผ้าไตรบางสกุลหน้าหีบศพจ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้งกระจ่างจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรีและพลทหารกฤติกรสร้อยระยะ ขณะเดียวกันดร.มุสตาฟากสิวันรองฝ่ายในประเทศสภาเครือข่ายสำนักจุฬาราชมนตรีพร้อมคณะได้ทำพิธีดูอาหน้าหีบศพพลทหารมุสตากีมมาเจมะวีรบุรุษสละชีพปกป้องเนิน 677 ช่องอานม้าจากนั้นนำเคลื่อนร่างทหารกล้าทั้ง 4 นายส่งกลับไปยังภูมิลำเนาค่ะ ร่างของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติทหารกองเกียรติยศข้าราชการและประชาชนตั้งแถวรอรับอย่างสมเกียรติที่วัดหลวงพ่อเขียวตำบลบ้านแพรกอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะโดยเฉพาะลูกสาวของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติ ก็นั่งเช็ดรูปที่ตั้งหน้าศพนะคะหอมแก้มพ่อผ่านรูปด้วยความคิดถึงแล้วก็ลูกสาวยังเขียนข้อความนะคะขอให้พ่อหลับให้สบายนี่ค่ะพ่อสู้ๆหนูอยู่กับแม่นะคะ ก็บอกว่าขอให้พ่อเนี่ยหลับให้สบายให้พ่อสู้ๆนะคะสำหรับศพของจ่าสิบเอกดำรงเกียรติค่ะจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ส่วนร่างของจ่าสิบเอกทวีรัตน์ถูกลำเลียงด้วยเครื่องบินกองทัพบกไปส่งมอบให้ครอบครัวที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่โดยมีทหารกองเกียรติยศต้อนรับอย่างสมเกียรติจากนั้นก็เคลื่อนร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดถ้ำโกบตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะด้านภรรยาของจ่าสิบเอกทวีรัตน์นางสาวมนทาทิพย์วิหกค่ะก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือโทรคุยกันทุกวันสามีย้ำตลอดว่าพี่ปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
วันที่เกิดเหตุก็คือ 13 ธันวาคม 10 โมงเช้ายังคุยกันปกติไม่มีลางสังหรณ์ใดๆเลยมารู้ข่าวทางทีวีช็อกเลยค่ะ ก่อนสามีจะไปประจำการที่ชายแดนสัญญากันว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาอยู่กับเมียและลูกนะคะทีนี้เมื่อสามีจากไปก็สัญญาจะดูแลลูกให้ดีที่สุดฝากให้กองทัพสางปัญหาชายแดนให้จบโดยเร็วอย่าให้มีใครต้องสูญเสียอีกเลยค่ะ
ก็บอกว่า พี่อยากไป หัวหน้าเขาก็อยากให้ไปก็เลยบอกว่าถ้าไปอ่ะดูแลตัวเองดีๆนะ แล้ว เขาก็ถามว่าทำไมถึงกลัว ว่าไม่อยากให้เขาไป เขาบอกว่า พี่ไม่ตายหรอก ยังไงพี่ก็กลับมาอยู่กับลูกกับเมียพี่ไม่ตายง่ายๆหรอกหนูก็อยากให้เรื่องนี้มันจบอะค่ะ หนูก็ไม่อยากให้คนอื่นสูญเสีย
ส่วนร่างของพลทหารกฤติกรกองทัพครอบครัวก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดณวัดหนองตะครองตำบลหนองย่าไซอำเภอหนองย่าไซที่สุพรรณค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ตลอดสองข้างทางที่ขบวนผ่านนะคะก็มีพี่น้องประชาชนค่ะมายืนรอรับโบกธงชาติไทยแสดงความอาลัยและสดุดีเป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนายณัฐพงษ์สงวนจิตท่านก็มาเป็นประธานรดน้ำศพพระราชทานวางพวงมาลาพระราชทานและมอบกระเช้าพระราชทานให้กำลังใจแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสร้างความปลื้มปิติให้แก่ครอบครัวทหารกล้าวันพุธที่ 17 ธันวาคมจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ ส่วนร่างของพลทหารมุสตากีมถูกส่งให้กับครอบครัวนำไปประกอบฝังที่กูโบสบือรังตำบลดุซงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะมีนายแวดือราแมมะมิงจิเป็นประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีเป็นประธานพ่อของพลทหารมุสตากีมเล่าว่าลูกชายจะโทรมาหามาขอพรจากพ่อตลอดก่อนเข้าสมรภูมิรบ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมช่วงเย็นลูกชายยังโทรมาหาบอกข่าวดีว่าพ่อตอนนี้ยึดเนิน 677 ได้สำเร็จแล้วนะ พ่อก็ดีใจกับลูกชายค่ะแล้วก็ยังเตือนว่าไม่ให้ลูกประมาทนะเพราะจุดนั้นกัมพูชายึดครองพื้นที่มาก่อนรู้พิกัดเป็นอย่างดีมันอาจจะย้อนมาตลบหลังได้ทุกเมื่อเมื่อสัญญาณไม่ค่อยดีก็เลยวางสายกันไป วันรุ่งขึ้นได้รับแจ้งข่าวร้ายค่ะ ลูกเสียชีวิตแล้วนะคะจึงอยากให้เหตุครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญกองทัพเมื่อเรายึดพื้นที่มาได้ก็ควรหามาตรการป้องกันค่ะ
ค่ะขอแสดงความเสียใจกับทุกๆครอบครัวที่สูญเสียและขอสดุดีวีรบุรุษทหารกล้าของเรานะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ